สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังสำหรับการแปลผลค่าของ BUN หรือที่เราเรียกกันว่าค่าของเสียของไตนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าค่า BUN มีระดับที่สูงกว่าปกติ หรือว่า BUN มีระดับที่ต่ำกว่าปกติ จะแปลความอย่างไรได้บ้างค่ะ โดยขั้นแรกหมอจะต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าเวลาเราดูผลเลือดค่าการทำงานของไตค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ค่านะคะ ค่าที่ 1 ก็คือค่า BUN ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในวันนี้นะคะ ค่า BUN เนี่ยเวลาพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็มักจะใช้คำว่าค่าของเสียของไตค่ะ จะมีค่าที่ 2 ก็คือค่าครีเอตินีนนะคะ เราก็มักจะเรียกว่าค่าการทำงานของไต แล้วก็จะมีค่าอีกค่าหนึ่งก็คือค่า GFR นะคะ ค่านี้จะใช้การ ใช้ครีเอตินีนนะคะ ไปคำนวณรวมกับว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะ อายุเท่าไหร่ แล้วก็เชื้อชาติอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คำนวณมาเป็น GFR ก็เราจะเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตค่ะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ค่านะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้ค่ะหมอจะเล่าให้ฟังสำหรับเฉพาะค่าของ BUN เท่านั้นนะคะ โดยสำหรับสาเหตุที่ทำให้ BUN สูงค่ะ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการที่ใช้ยาสเตียรอยด์ค่ะ การใช้ยาสเตียรอยด์ก็จะมาด้วยกันหลากหลายแบบนะคะ เช่นเป็นโรคไต ก็ได้นะคะ เช่นกลุ่มไตอักเสบ แล้วคุณหมอให้ยาสเตียรอยด์ ชื่อยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อยาเพรนิโซโลนนะคะ อาจจะทานเม็ดเดียวทาน 2 เม็ดหรือว่าทานเยอะๆค่ะ กลุ่มนี้ทำให้มีค่า BUN สูงได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะยาสเตียรอยด์ยังอยู่ในรูปแบบอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นว่าคนไข้เป็นเกาต์นะคะ แล้วก็มีอาการเกาต์กำเริบ อาจจะไปฉีดยาที่โรงพยาบาล หรือว่าฉีดยาที่คลินิกอย่างเงี้ยค่ะ ยากลุ่มหนึ่งที่อาจจะได้รับ บ่อยๆได้เลยนะคะ ก็คือยาในกลุ่มสเตียรอยด์ค่ะ รวมทั้งท่านใดที่เป็นโรคปอดนะคะ เช่นเป็นถุงลมโป่งพอง เป็นหอบหืดแบบนี้นะคะ ยาที่อยู่ในกลุ่มพวก ยาพ่นนะคะ ก็ อาจจะมีส่วนประกอบของตัวยาสเตียรอยด์ได้นะคะ ท่านใดที่ได้รับยากลุ่มนี้นะคะ เป็นเวลานานๆติดต่อกัน หรือว่าช่วงนั้นได้รับยาสเตียรอยด์นะคะ แล้วไปเช็คค่า BUN ก็อาจจะพบว่ามีค่า BUN ที่สูงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้หมอเล่าให้เป็นความรู้นะคะว่าจะสามารถที่จะทำให้ BUN สูงได้ค่ะ การที่จะหยุดยาเอง อันนี้ไม่ได้นะคะจำเป็นจะต้องถามคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณหมอให้ยาแต่ละตัวค่ะ หมอจะต้องเทียบแล้วนะคะ ประโยชน์จะต้องมากกว่าความเสี่ยงเสมอค่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็คือปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ข้อต่อไปก็คือการที่ทานโปรตีนมากเกินไปค่ะ โปรตีนก็จะอยู่ในกลุ่มของเนื้อสัตว์ค่ะ ถ้าเกิดทานมากเกินความจำเป็นของร่างกายค่ะ จะทำให้ค่าของ BUN ที่เราเจาะขึ้นมาเนี่ยค่ะ สูงกว่าปกติได้นะคะ ถ้าเกิดว่าขาดน้ำ อันนี้จะหมายถึงในกรณีที่แบบ ถ้าเกิดว่า เช่นทำงานอยู่ในที่ที่กลางแจ้งมากๆนะคะ เหงื่อออกมากเลย แล้วดื่มน้ำตามไม่ทันนะคะ หรือว่ามีท้องเสียนะคะ ถ่ายเหลวเยอะมาก แล้วก็อาเจียนเยอะมากนะคะ สูญเสียน้ำเป็นปริมาณที่มากเลยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามไม่ทันค่ะ ในกรณีเช่นนี้ทำให้ค่า BUN สูงขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับบางโรคก็มีผลทำให้ค่า BUN สูงขึ้นได้นะคะ อย่างเช่นโรคไตเองนะคะ ท่านใดที่เป็นโรคไตเอง อันนี้จะมีค่า BUN สูงขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ รวมทั้งในกลุ่มอื่นนะคะ เช่นมีเลือดออกทางเดินอาหารค่ะ ทำให้มี BUN สูงได้นะคะ มีหลายครั้งนะคะที่หมอรับปรึกษาด้วยคนไข้ที่มีค่า BUN สูงนะคะ แต่ว่าซักประวัติไปก็คือคนไข้มีประวัติของเลือดออกทางเดินอาหารนะคะ พอแก้ไขเรื่องเลือดออกทางเดินอาหารให้เสร็จนะคะ ก็ค่า BUN ก็จะกลับลงเข้าสู่ปกติได้ค่ะ รวมทั้งถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจนะคะ อย่างเช่นภาวะหัวใจวาย ก็ทำให้มีค่า BUN ที่สูงได้ค่ะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้ค่า BUN ต่ำกว่าปกตินะคะ อันนี้ก็จะตรงข้ามกับ สาเหตุที่ทำให้ BUN สูงได้เลยนะคะ อย่างเช่นว่า ถ้า BUN สูงเกิดจากการทานโปรตีนเยอะเกินไปนะคะ BUN ต่ำก็จะเกิดจากการที่ทานโปรตีนน้อยเกินไปนะคะ อย่างเช่นว่า ทานไม่ได้เลย หรือว่าพยายามไม่ทานเลยนะคะ การเลี่ยงที่แบบว่า ทานโปรตีนในเวลามาชะลอการเสื่อมของไตแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หมอแนะนำให้ทานโปรตีน แต่ว่าถ้าดูไม่เป็นนะคะ แล้วก็ทานแล้วทานน้อยกว่าที่ควรจะทานเนี่ยค่ะ อันนี้เจาะเลือดมาจะเห็นว่าระดับของค่า BUN เนี่ยก็จะต่ำมากๆได้ รวมทั้งการทานอาหารโดยรวมนะคะ ไม่จำเป็นจะว่าเป็นระดับไม่จำเป็นว่าจะเป็นอาหารหมวดโปรตีนที่ต่ำเท่านั้นนะคะ การทานอาหารหลายๆหมวดเลย แล้วก็ได้รับพลังงาน ได้รับแคลอรี่ต่อวันไม่เพียงพอค่ะ วันแล้ววันเล่าอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ตรวจผลเลือดมานะคะ แล้วก็เหมือนกับคนที่ขาดอาหาร แบบนี้ก็จะทำให้ตรวจเลือดมาแล้วค่า BUN ต่ำกว่าปกติได้นะคะ รวมทั้งอาจจะเกิดจากโรคบางอย่าง เช่นโรคตับนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ พอรู้ว่าขาดน้ำใช่ไหมคะ พอ ขาดน้ำทำให้ค่า BUN สูงนะคะ ก็ถามหมอว่างั้นดื่มน้ำเยอะๆได้ไหม ก็คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดดื่มน้ำในปริมาณที่มากมากๆแบบมากเกินความจำเป็นของร่างกายเลยนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำดื่มน้ำสักประมาณวันหนึ่ง 1.5 ถึง 2 ลิตรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดตั้งใจดื่มแบบ ให้เยอะเกินไปเลยนะคะ เพื่อหวังให้ค่า BUN ลง ถามว่าลงไหม ตอบว่า BUN ก็จะลดลงได้นะคะ แต่ว่าอันนั้นก็จะไม่ใช่ค่า BUN ที่แท้จริงของเราอยู่ดีนะคะ พอเราก็จะไม่สามารถดื่มน้ำได้อย่างนั้นตลอดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ พอเรากลับมาดื่มน้ำปกติค่า BUN ก็จะกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นค่า BUN ของเราเองจริงๆอยู่ดีนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นสาเหตุทั้งหมดของการที่ทำให้มีระดับ BUN ในเลือดค่ะที่สูงหรือต่ำกว่าปกตินะคะ ดังนั้นเวลาเราตรวจผลเลือดมาสักตัวหนึ่งนะคะ ตรวจเลือด BUN มาเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้แปลความว่าค่า BUN ต่ำที่สุดต่ำมากๆ แล้วแปลว่าดีนะคะ ค่าผลเลือดใดๆก็ตามค่ะ ถ้าเกิดจะเหมาะสมก็คือต้องอยู่ในเกณฑ์ค่าตรงกลางนะคะ เวลาดูผลเลือดค่ะ เขาจะมีค่าเลือดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะวงเล็บไว้ข้างหลังอะค่ะ ว่าจะเป็นค่าปกตินะคะ ค่าเลือดที่เหมาะสมที่ควรจะเป็นก็คือควรจะอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook นะคะ แฟนเพจหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ